นะคะสำหรับคนที่ต้องการสื่อสารศัพท์ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มาดูสารบัญกันนะคะก็จะมีศัพท์ที่เกี่ยวกับครอบครัวเวลาห้องเรียนอาหารสถานที่ซื้อขายบุพบทต่างๆลักษณะนามนะคะแล้วก็มีการฝึกเขียนการอ่านวันเดือนปีนะคะตรงนี้เป็นทิปแถมให้การอ่านเวลาฝึกโดยไม่มีช่องอักษรอ่ะไปต่อนะคะมีอะไรมั่งอันนี้ก็เดี๋ยวครูส่งทริคขึ้นให้ที่ Story นะคะ Story Page คัดจีนเคอปุ้ยอ่ะไปต่อทวน HSK1 นิดหน่อยนะคะก็จะมีทั้งตัวเจนที่จื้อฝันที่จื้อตัวย่อตัวเต็มแล้วก็มีในส่วนของตัว พินอินก็คือการออกเสียงของตัวอักษรภาพนี้นะคะแล้วก็มีจู้อินนะคะออกเสียงตัว อักษรภาพเหมือนกันนะคะพินอินจู้อินออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะแต่เขียนต่างกันนะคะเวลาเรียนก็คือเราจะเรียนควบคู่ไปด้วยกันนะคะแล้วก็มีความหมายให้มีคำอ่านภาษาไทยภาษาไทยต้องอ่านแบบคัดจีนเคอปุ้ยนะคะจะสะกดไม่เหมือนที่อื่นนะคะอ่ะ อยากรู้ว่าคัดจีนเคอปุ้ยอ่านยังไงก็ไปติดตามนะคะเป็นช่อง Channel YouTube คัดจีนเคอปุ้ยกับทางเพจนะคะก็จะมีในส่วนของคลิปฟรีหน้าเพจนะคะดูได้เลยอ่ะต่อมาเราก็จะไปดูในส่วนของ HSK2 นะคะมีอะไรมั่งก็จะมีศัพท์ที่เป็นคำช่วยนะคะเราก็จะมีทั้งตัวเต็มตัวย่อเคยอีนะคะเคยอีวิธีการอ่านก็เคเอเค นะคะต้องเคเอก่อนนะคะเคเออ่านว่าเคเสร็จแล้วไปใส่สั่งอินก็คือวรรณยุกต์อ่านว่าเคนะคะเคเอเคสั่งอินเคนะคะอันนี้วิธีอ่าน อี สั่งอินอี เค อีได้ไหมเคอีก็คือสามารถได้นะคะมันจะมีรูปภาพประกอบไปด้วยอันไหนที่สามารถวาดรูปได้ก็จะวาดรูปประกอบให้นะคะตรงนี้เป็นครูปุ้ยเขียนขึ้นมาเองนะคะ เราไปดูอย่าง หุยตาหุยตาก็คือการตอบนะคะก็หน้าตาแบบนี้ <laughs> กำลังนึกอยู่ ไคชื่อไคชื่อก็คือเริ่มต้นฮวนอิงนะคะฮวนอิงเจียนทีจื้อฝันทีจื้อ โอเคหน้าตาแบบนี้ยินดีต้อนรับ welcome นะคะ เราก็จะมีศัพท์แบบนี้ให้ น่าเรียนน่าเรียนมากๆ มันน่าเรียนตรงที่มันมีรูปเนี่ยแหละค่ะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝึกเขียนโดยไม่มีช่องอักษรนะคะก็ จะเป็นการเขียนซ้ำอย่างน้อย3ประโยคเป็นการฝึกแต่งประโยคนะคะจากในส่วนของตัวนี้สิ่งที่ได้จาก1ข้อค่ะเราจะเห็นว่า1เราได้ประโยคภาษาจีน2เราได้ในส่วนของการอ่านสัทอักษรนะคะทั้ง2แบบทั้งพินอินทั้งจูอินแล้วก็ได้ในส่วนของคำแปลนะคะแล้วก็ได้ของการฝึกเขียนนะคะทำไมภาษาจีนต้องฝึกเขียนบ่อยๆก็คือเป็นอักษรรูปภาพเหมือนเรานั่งวาดภาพอะวาดไปเรื่อยๆเราก็จะจำได้ตัวนี้我不想去我不想去你的家很远很远นะคะต้องอ่านว่า很远你的家很远บ้านของเธอไกลมากๆเลย我不想去ฉันไม่อยากไปนะคะก็คัดรอบ1รอบ2รอบ3อันนี้ก็ฝึกคัดเองนะคะจะมีเยอะมาก มีท้ายบทแถมอะไรไหมดูสิก็มีประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้จะได้ในรูปแบบฉบับนะคะสำเนาถ่ายเอกสารให้นะคะ เพราะว่าต้นฉบับครูปุ้ยก็ใช้เป็นตัวปากกาลบได้นะคะ วันหนึ่งมันก็จะเลือนไปละนะคะ เราก็ไม่ได้ส่งลงพิมพ์นะคะ เพราะว่าการส่งลงพิมพ์มันจะต้องมีจัดหน้าจัดอะไร แต่นี่คือเราวาดออกมาคือเน้นเป็นอาร์ตนะคะ แล้วก็ความจริงไม่ได้เอามาขายส่วนตัว ก็คือเราจะแถมกับคนที่เขาลงเรียนนะคะ บทเรียนในส่วนของ คำศัพท์นะคะ เราก็จะมีบริการให้ในตรงนี้ก็คือแนบไปกับบทเรียนนะคะ แต่ว่านะคะใครสนใจนะคะสั่งซื้อนะคะ ก็ราคาเล่มละ 545 บาท ค่าส่ง 30 บาทนะคะ ทักไปที่ lineOA @a456mbexu คัดจีนเคอปุ้ยคุณปุ้ยใจเจียน